เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2565 นางนันทิยา วงศ์วานิช ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน นำมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 นางสาวนิชากร ธาราทิพย์สกุล รองอันดับ 3 นางสาวปรียารัตน์ ตะธรรมา และรองอันดับ 4 นางสาวกุหลาบ อัศวณัฐธัญ พร้อมทีมงาน เดินทางเข้าพบนายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ ห้องทำงานผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัด เพื่อขอบคุณ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้แสดงความชื่นชมยินดี ในการจัดการประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 และให้กำลังใจในการก้าวไปสู่เวทีใหญ่ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อไป ภายหลังการเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางนันทิยา วงศ์วานิช ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน นำคณะเดินทางไปขอบคุณนายโชติ นรามณฑล ประธานชมรมสื่อมวลชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชีวิน ศรัทธา ประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายนวรัตน์ ศรีแก้วเลิศ ผู้อำนวยการ สวท.แม่ฮ่องสอน นางสาวทัศนี ดอนเนตร วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ว่าที่ร้อยตรีภานุวัฒน์ ขัดนาค ผู้อำนวยการ ททท. สำนักงานแม่ฮ่องสอน นายปฐมพงษ์ จันทร์สว่าง พัฒนาการจังหวัดแม่ฮ่องสอน อาจารย์สุภกร ประทุมถิ่น รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน และคุณวราพร มีเกิด ผู้จัดการอิมพีเรียลแม่ฮ่องสอนรีสอร์ท ทั้งนี้เพื่อเป็นการขอบคุณทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดการประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา พร้อมขอกำลังใจและแรงเชียร์ในการส่งมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 ไปร่วมการประกวดในรอบคัดเลือกบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางกองมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ได้นำน้องนิชานะคะมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 ค่ะ เข้าไปขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ที่ท่านได้กรุณาเป็นประธานเปิดงานการตัดสินนะคะมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะทางกองประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ได้เดินทางไปขอบคุณคุณโชตินรามณฑลนะคะ ประธานสื่อมวลชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ จากนั้นก็เราก็ได้ลงมาขอบคุณนะคะ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านพัฒนาการจังหวัดนะคะ ท่านผอ.สวท.ค่ะ แล้วก็ท่านวัฒนธรรมจังหวัด ท่าน ผู้อำนวยการททท ในส่วนของช่วงบ่ายนะคะ ทางกองประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ได้เดินทางเข้าไปขอบคุณท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ในนามของผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน 2022 นะคะ ก็อยากจะขอบพระคุณนะคะ ทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนพ่อค้าประชาชนนะคะ พี่น้องชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน พี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็แรงเชียร์ค่ะ ก็ในโอกาสนี้นะคะ ขอถือโอกาสฝากน้องนิชานะคะ MGT 45 ค่ะ แม่ฮ่องสอนค่ะ ขอบคุณค่ะ